สิบ อันดับ ลูกอมขนมขบเคี้ยวน่าขยะแขยง ของกินเล่นสุดสยองชวนอ้วก ในยุคนี้เราเห็นขนมขบเคี้ยวของกินเล่นแปลกๆ ทำออกมาให้ได้ลิ้มลองกันอยู่มากมาย หนึ่งในนั้นก็คือลูกอม วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ สิบ อันดับ ลูกอมขนมขบเคี้ยวน่าขยะแขยง ของกินเล่นสุดสยองชวนอ้วก มาดูกันสิว่าลูกอมเหล่านี้หน้าตาและรสชาติจะแปลกประหลาดชวนอ้วกแค่ไหน อันดับที่สิบ Ear Wax Candy อมยิ้มขี้หู Ear Wax Candy อมยิ้มขี้หู เชื่อว่าหลายๆท่านสมัยเป็นเด็กเคยแคะขี้มูกมากิน หรือบางท่านโตแล้วทำงานแล้วก็ยังมีนิสัยนี้อยู่หรือเปล่า แต่ผมว่าคนที่ชอบแคะขี้หูมากินก็ยังมีน้อยกว่านะ เพราะว่ามันลำบากกว่าแคะขี้มูกมากเลย เพราะฉะนั้นมีคนเขาอำนวยความสะดวกให้คุณแล้ว โดยที่อมยิ้มนี้มาในหีบห่อเป็นรูปรูหูอย่างดี มีไซรัปอยู่ตรงกลางที่เปรียบเสมือนรูหู พร้อมด้วยแท่งพลาสติกที่ทำเหมือนไม้แคะหู เพื่อที่จะได้อารมณ์ในการแคะขี้หูมากิน วิธีกินก็ง่ายมากๆ เอาไม้ไปปั่นๆตรงไซรัป แล้วก็เอามาดูดได้เลย อันดับที่เก้า Candy Scabs ท็อฟฟี่พลาสเตอร์ปิดแผล Candy Scabs ท็อฟฟี่พลาสเตอร์ปิดแผล เด็กซนคือเด็กฉลาด เพราะฉะนั้นเด็กในอเมริกาจึงซนกันเกือบทุกคน ทำให้เด็กทุกคนเวลาเล่นก็จะมีแผลถลอกปอกเปิก แล้วโดยนิสัยเด็กเวลาเลือดไหลซิบๆก็ชอบเลีย ตอนเด็กคุณก็เป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหากรสชาติเลือดมันไม่อร่อย แต่คุณอยากจะเลียแผลแล้วจะทำยังไงล่ะ ก็ซื้อขนมนี้เลยแล้วกัน เอาไปติดที่แขน พอลอกพลาสเตอร์ออกมาก็จะมีเจลรสสตรอเบอรี่ให้คุณเลีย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  อันดับที่แปด Dubbel Zout ยาไอซ์ปลอม Dubbel Zout ยาไอซ์ปลอม เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า เราคงเคยเห็นเบียร์ปลอมของญี่ปุ่นกันแล้ว ที่จริงแล้วมันคือน้ำแอปเปิลที่มีฟองเหมือนเบียร์ หรือของพี่ไทยเราที่มีหมากฝรั่งแมวดำที่ทำเหมือนบุหรี่ เพราะฉะนั้นในอนาคต ถ้าจะติดยาไอซ์ก็ต้องฝึกกันตั้งแต่เด็กๆเลยนะ นี่คือยาไอซ์จำลอง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือลูกอมรสชะเอมนั่นเอง แต่ทำให้มันดูเหมือนยาไอซ์ อันดับที่เจ็ด Hotlix Candy อมยิ้มแมลง Hotlix Candy อมยิ้มแมลง ที่เมืองไทยอมยิ้มแบบนี้เคยฮิตมาก่อน แต่ตอนนั้นจะเป็นหนอน นี่มาแนวใหม่ เอาแมลงป่องมายัดซะเลย ก็อยากรู้เหมือนกันจะมีสักกี่คนที่กล้าอมจนถึงตัวแมงป่อง อันดับที่หก Gorilla Boogers ขี้มูกกอริลลาแสนอร่อย Gorilla Boogers ขี้มูกกอริลลาแสนอร่อย หีบห่ออันน่ารัก และแฝงไปด้วยความแปลก ก็หนีไม่พ้นที่ประเทศญี่ปุ่น นี่คือขนมขี้มูกกอริลลา ซึ่งเปรียบกับของไทยก็จะมีลูกอมชื่อ ขี้ไคจี้กง มีใครเคยได้ยินชื่อนี้กันบ้างไหม ทั้งสองอย่างก็ไม่ได้ทำมาจากของในชื่อมันจริงๆ ขี้มูกกอริลลานี้ทำมาจากถั่วดำตากแห้งนั่นเอง ลักษณะมันคงคล้ายเวลาเราเคี้ยวลูกเกด มันจะหนึบหนึบหวานหวานอร่อยอร่อย คาดว่าเด็กญี่ปุ่นจะชอบกอริลลาพอสมควร โดยที่ไม่รู้จะผลิตอะไรมาเอาใจเด็กๆ เลยทำขี้มูกออกมาขายซะเลย อันดับที่ห้า Ant Candy ลูกอมมด Ant Candy ลูกอมมดชิ้นนี้ก็เหมือนอมยิ้มแมงป่องก่อนหน้านี้ ตอนเคี้ยวน้ำตาลพอได้ที่ก็จับมดโยนลงไปในหม้อ แล้วเอามาใส่แม่พิมพ์เอามาขายให้เรา แบบนี้นั่งบีบมดบนโต๊ะกินเล่นก็ได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ อันดับที่สี่ Jane-Jane Tasty Tuna tidbit ลูกอมรสทูน่า Jane-Jane Tasty Tuna tidbit ลูกอมรสทูน่า หลังจากนั่งหาเหตุผลอยู่สามวัน ว่าทำไมทำไมเขาถึงทำลูกอมรสปลาทูน่า แต่ก็ยังหาเหตุผลดีๆไม่ได้ ว่าอะไรดลจิตดลใจให้คนผลิตคิดจะทำลูกอมรสนี้ขึ้นมา หรือจะเป็นเจ้าของโรงงานปลากระป๋องต้องการจะแตกลายสินค้าหรือเปล่า ส่วนประกอบที่เขียนไว้ที่ห่อก็พื้นๆมากๆ ปลาทูน่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จบ อันดับที่สาม Crick-Ettes จิ้งหรีดเคลือบ sour cream และหัวหอม Crick-Ettes จิ้งหรีดเคลือบ sour cream และหัวหอม หลังจากมาเที่ยวเมืองไทยและได้ลองเมนูแมลงที่ถนนข้าวสาร ไอเดียก็บรรเจิดทันที เพราะแค่ฉีดแม็กกี้มันไม่อร่อยเท่าไหร่ เอาไปเคลือบ sour cream และหัวหอม แล้วทำขายเองเลยดีกว่า ถูกปากฝรั่งกว่ากันเยอะ หลังจากทำออกมาขาย ยอดขายก็ยังโดนพริงเกิลมันฝรั่งทอด ทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นอยู่ดี อันดับที่สอง Durian Candy ลูกอมทุเรียน Durian Candy ลูกอมทุเรียน มันน่าน้อยใจยิ่งนัก ที่ราชาแห่งผลไม้ของไทยเรา ได้มาอยู่อันดับที่สองของโผลูกอมน่าขยะแขยง มีนักวิจารณ์อาหารชาวต่างชาติ วิจารณ์รสชาติของทุเรียนหมอนทองและก้านยาวไว้ว่า เพียงแค่ได้กินก็เหมือนคุณได้กินขี้หมู ที่เอาไปคลุกกับหัวหอมใหญ่เน่า แล้วเอาไปยัดลงถุงเท้าออกกำลังที่ไม่ได้ซักมาสามเดือน เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าไปแล้ว อันดับที่หนึ่ง Beanboozled Jelly bean กลายพันธุ์ Beanboozled Jelly bean กลายพันธุ์ Jelly bean นี่เอง เมืองไทยก็มีขายให้เกลื่อน อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง แต่ทำไมมันน่าขยะแขยงที่สุดนะเหรอ อย่าไปดูถูกมันเชียวนะ ถ้าคุณแกะกล่องแล้วเพิ่งกินไปได้ สองสาม เม็ด เพราะทุกกล่องจะแฝงไปด้วยรสชาติพิเศษที่แสนจะชวนอ้วกแตก เช่น รสตดสกัง รสชีสเน่าเฟะ รสกระดาษเช็ดก้นเด็กที่ใช้แล้ว รสไข่เน่า รสอ้วก และอื่นๆอีกมากมาย ขอบอกว่ารสชาติแปลกๆที่กล่าวมานี้ทำได้เหมือนมากๆ ไม่เชื่อลองชิมดู แต่อย่าถามว่าเขาทำรสชาติพวกนี้ได้ยังไง เพราะคำตอบที่ได้อาจจะทำให้คุณกลืนไม่ลง